ขอต้อนรับเข้าสู่ชั้น สิบเก้า นะฮะ TruffleA ของพวกเราวันนี้น้องแพรและน้องเนเขาบอกไว้ว่าอยากจะมาฟังพี่ก้องไปเจออะไรมาบ้าง มาเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพาคินไปเมกะบางนาได้ผ่านร้านซูชิร้านหนึ่งจานละ สี่สิบ บาท แต่เพิ่งมารู้ว่าคนต่อแถวเนี่ยเป็นชั่วโมง ร้าน Sushiro ทำให้รู้ว่า โอ้ยการกินซูชิเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามขนาดนี้เลยเหรอ เราก็เลยมีชื่อคำที่อยู่ในหัว Sushiro ทำไมถึงขายดี และทำให้รู้ว่าซูชิจานละ สี่สิบ บาท สร้างยอดขายปีละ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปี ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ ที่ร้านซูชิร้านหนึ่งเนี่ยจะมียอดขาย เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปี เอาธุรกิจแล้วกันนะ ที่เรารู้ว่าคุณตันเนี่ยเป็นคนประสบความสำเร็จมากๆ Market Cap ของชาเขียวในเมืองไทยตอนเนี้ยน่าจะประมาณ แปดพัน ล้านนะ มากกว่า Market Cap หมายความว่ามากกว่ายอดขายของชาเขียวทุกชาเขียวรวมกันในเมืองไทยอีกนะ กับร้านซูชิที่ชื่อว่า Sushiro เพียงร้านร้านเดียวก็เลยกลับไปหาว่าไอซูชิจานละ สี่สิบ บาทเนี่ยสามารถจะมียอดขาย เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปีได้อย่างไร ก็เลยไปเรียนรู้เพราะว่าอยากรู้ไงว่าเขาทำยังไงทำให้รู้ว่า อ๋อ เขาเป็นโนหนึ่งนะของซูชิสายพานของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ระดับโลกด้วย ย้อนกลับไปเลยย้อนกลับไปเนื่องหนึ่งเก้าห้าแปดมั้งถ้าจำไม่ผิด เขาบอกว่าสองพี่น้องฮะโยชิโร่ชิมิสุและคุณยูตากะชิมิสุเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ หรือ สี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเขามีร้านซูชิเล็กๆครับที่เมืองโทโยนากะเมืองซูตะจังหวัดโอซาก้าแต่ว่าผมก็ไปเอาอีกทีนึงเขาบอกว่า จิตวิญญาณของเขาเนี่ยเขาเริ่มต้นตั้งแต่ปีก่อนตั้งหนึ่งเก้าแปดสี่อีกย้อนกลับไปที่ตั้งแต่ปีนี่หนึ่งเก้าห้าแปดเขามีชื่อร้านนะชื่อร้านว่ามาวารุเจนลุกุซูชิตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าห้าแปด แต่เข้าใจว่ามาเริ่มใช้สายพานประมาณหนึ่งเก้าแปดสี่นะเพราะว่าย้อนกลับไปเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าซูชิเนี่ยเป็นของที่อยู่ในประเทศเขาซึ่งก็ใช่เลย เป็นตั้งแต่สมัยเอโดะหลายร้อยปีและแต่ก่อนว่าซูชิเนี่ย เขาจะขายอยู่ที่เหมือนกับร้านข้างทางของเขาเนี่ยซึ่งขายคำนึงไม่แพงมากแต่พอตอนหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยไอ้ที่ว่าขายยาไตยาไตที่ว่าเหมือนแผงลอยสตรีทฟู้ดของญี่ปุ่นเนี่ยพอหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยยาไตเขาไม่ให้ขายเพราะฉะนั้นไอ้ซูชิเนี่ยมันก็เคยคงต้องอยู่ในเหลาอ่ะเพราะเขาว่าซูชิเป็นจิตวิญญาณของการทำอาหารของญี่ปุ่นต้องใช้บอกว่าใช้มือในการทำอุณหภูมิในการปั้นปับปับปับเชฟคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถทำซูชิออกมาได้เนี่ยเขาต้องเรียนรู้นะหลายปีกว่าจะสามารถปั้นซูชิได้เพราะฉะนั้นคือเลยเป็นอาหารที่บอกว่าใช้คำว่ามีโรลีตองเพิ่มมากยิ่งขึ้นถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวหาว่าพี่ก้องพูดแล้วแบบโมนะลองไปดูว่าว่าชิโร่สิ ร้านอาหารที่แบบว่ามิชลินอันดับต้นของเขาอะเชฟของเขาเนี่ยจะฝึกมาเป็นคนปั้นได้เนี่ยเขาใช้เวลาสิบปีนะจะต้องบอกว่าฝึกเลือกเนื้อฝึกเลือกปลาฝึกหั่นปลา แต่จิตวิญญาณนะครับของต้นกำเนิดของ Sushiro เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะเอาเนี่ยจิตวิญญาณของซูชิเนี่ยที่บอกว่าตอนนี้ขึ้นอยู่ในเหลาของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยไม่ทุกคนสามารถที่จะจับต้องได้และสามารถกินได้ในวงกว้างเป็นความภูมิใจที่สามารถมีราคาไม่แพงให้จานหนึ่งไม่เกินร้อยเยนถ้าร้อยเยนสมัยนี้ก็น่าจะจานหนึ่งก็ยี่สิบสองบาทนะยี่สิบสองบาทนี่ประมาณซูชิที่อยู่ในตลาดตลาดนัดบ้านเราเลยนะซึ่งก็เป็นจิตวิญญาณของ Sushiro เนี่ยแหละจะทำอย่างนี้ได้ผมเข้าใจว่ามันต้องมี economy of scale นะก็คือว่าถ้าร้านเราใหญ่ร้านเราเยอะร้านเราสั่ง raw material เข้ามาหรือร้านสั่งวัตถุดิบเข้ามาเนี่ยสั่งปลาทูน่าสั่งปลาแซลมอนเข้ามาถ้าเยอะก็ได้ราคาถูกแต่จะให้ถูกเนี่ยก็สามารถต้องมีความสามารถในการแข่งขันนั่นหมายความว่าเราสามารถลดต้นทุนเราสามารถมีสเกลที่ใหญ่พอที่จะสามารถทำราคาให้ทุกคนสามารถจับต้องได้อันนี้แหละครับ เขาพลิกเกมของการทำซูชิไปตลอดกาล ซูชิใส่สายพาน สายพานเนี่ยก็คือสายพานที่เอาซูชิวางแล้วหมุนหมุนหมุนลงไปเนี่ยแล้วสามารถเสิร์ฟถึงทุกคนได้แล้วมันทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงผมเชื่อว่ามันคือการลดต้นทุนนะ ของไทยตอนนี้เพื่อนๆที่จะเป็นเจ้าของร้านอาหารหรือเจ้าของบริษัทเนี่ย ปวดหัวมากกับการที่เราจะมีทีมงานแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เป็นเมืองที่ใช้คำว่าค่าแรงสูงแล้วกัน งั้นเอาพนักงานออกไป ลดจำนวนพนักงานเอาสายพานขึ้นและอาจจะดูสวยดีด้วยอ่ะนั่นก็คือจึงเป็นที่มาของการใช้สายพานและสายพานเนี่ยเขาก็ adapt มาจากการที่เขาไปเห็นโรงงานที่เขามีขวดแล้วมีขวดแล้วก็มีสายพานในการผลิตขวดเนี่ยเราทำว่าถ้าเราเอามาใช้กับการที่เอามาใช้ในซูชิเนี่ยก็น่าจะลดหลายๆอย่างขึ้นเขาบอกไว้ว่าไอ้สายพานเนี่ย หลังจากถ้าเรากดสั่งอาหารเนี่ยแล้วเรานั่งเนี่ยจะมาถึงเราภายในเวลาไม่ถึงสามนาทีนี่คือวิธีการที่เขาทำนะเราหิวต่อคิวมานานขนาดไหนก็ตามเนี่ยเราเข้าไปนั่งเนี่ยสามนาทีเราต้องได้กินไอ้จานแดงๆสี่สิบบาทเนี่ย มันมีสองชิ้น และสองชิ้นถ้าสี่สิบบาทเท่ากับหารสองก็คือคำหนึ่งยี่สิบบาทเท่าซูชิในตลาดนัดเลยนะแต่อันเนี้ยได้นั่งห้องแอร์ด้วยได้อยู่ในห้างได้อยู่ใน ร้านที่เป็นเทรนด์ร้านหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเขาจะทำได้ยังไงนะไอ้ซูชิจานหนึ่งเริ่มต้นสี่สิบบาทเนี่ยทำให้ยอดขาย เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทเนี่ยเดี๋ยวมาดู เอาเมืองไทยก่อนไหม เมืองไทยที่เขาบอกทำรายได้เยอะๆเนี่ย ถือเป็นเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะของซูชิทั่วโลกนะเขามาตั้งเมืองไทยเนี่ยประมาณมีนาคมสาขาแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยรายได้ Sushiro ที่อยู่ที่เมืองไทยนะครับ เจ็ดสิบเก้าล้านบาท ขาดทุน หกสิบห้าล้านบาท ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะ ขาดทุนอย่าเพิ่งตกใจนะ อย่าเพิ่งตกใจ ปีแรกรายได้ เจ็ดสิบเก้าล้านบาท ขาดทุน หกสิบห้าล้านบาท สองพันยี่สิบสอง จาก เจ็ดสิบเก้าล้านบาท รายได้ หนึ่งพัน ล้านบาท กำไร หกสิบสาม ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสาม รายได้จาก หนึ่งพัน ล้านบาทปีที่แล้วนะ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ก้าวกระโดด ก้าวกระโดด เท่ากับว่าซูชิหนึ่งสาขานะ รายได้เฉลี่ย เจ็ดจุดเก้า ล้านบาทต่อเดือน กำไร ศูนย์จุดเจ็ด ล้านบาทต่อเดือนนะครับ เท่ากับว่าซูชิในเมืองไทยกำไรอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆคำที่เรากินทุกๆบาท หนึ่งร้อย บาท เขามีกำไร เก้า บาทครับ ปัจจุบันนะครับ Sushiro เมืองไทยอยู่ที่ สามสิบสาม สาขานะครับ อยู่ที่จีน สี่สิบสอง สาขา ไต้หวัน สิบสอง สาขา ฮ่องกง ยี่สิบเก้า สาขา ที่ญี่ปุ่นนะครับ หกร้อยสี่สิบสี่ สาขา ยอดขายที่ทั้งหมดนะครับ ของ Sushiro ที่ตอนนี้นะครับ จดทะเบียนที่ตลาดหลักทรัพย์ นิเคอิ Valuation ของ Sushiro นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนที่มีชื่อว่า Food and Life Company จดทะเบียนอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์โตเกียว ตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท นี่หลักหมื่นล้านนะครับ รายได้ Sushiro ทั่วโลก หกหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาท กำไร แปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รายได้นะครับ หกหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท กำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอาแค่เบาๆเก้าเดือนแรกที่ report ออกมานะครับ รายได้ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ กำไร สองพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท และยังกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับ โอ้โห นี่ระดับโลกนะ คำหนึ่งประมาณแบบว่า ยี่สิบ กว่าบาทนะ เพราะจิตวิญญาณเขาอยากให้ทุกคนสามารถที่กินได้ ทำให้เรียนรู้ได้ เหมือนกับที่มีคนเคยสอนพี่ก้องบอกไปว่า ก้องทำธุรกิจเนี่ยมันต้องเลี่ยๆนะ อย่าไปให้มันแบบว่าหวือหวามาก ก้องเลยบอกเลี่ยๆมันคืออะไรวะพี่ ก็เลี่ยๆคือคนจับต้องได้นะ อ๋อ อันนี้เข้าใจแล้ว เวลาทำเบียร์นะ อย่างเบียร์สิงห์บ้านเราเนี่ย ยอดขาย สองแสน กว่าล้าน ก็ขายเบียร์นะ ทุกคนจับต้องได้ เลี่ยๆ ทุกคนถือเบียร์ขวดละ สามสิบ กว่าบาทกลับบ้าน อันนี้ก็ทำให้สามารถธุรกิจเป็นแสนล้าน ขายไก่อย่าง ซี พี ขายของในเซเว่น อ๋อ ธุรกิจของไม่ต้องแพงมาก แต่ทุกคนเข้าถึงได้ อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยความสำเร็จนะครับ และไอ้ปัจจัยความสำเร็จที่ว่าเนี่ย ก็เลยเรียนรู้ว่า อ๋อ ไปค้นคว้าต่อ เฮ้ย อะไรวะ ซูชิใส่สายพานเนี่ย ทำไมถึงทำให้คนอยากกินขนาดนี้ อ๋อ ของมันดีไง ราคาถูก คนต่อแถว ไม่ต้องทานตลาดนัด มีเทคโนโลยีที่เขาบอกว่า ไอ้จานแดง จานเหลือง จานเขียว จานส้ม จานทองเนี่ย ที่เริ่มต้น สี่สิบ บาทเนี่ย ข้างล่างเขามีชิปนะ ชิปที่ว่าเนี่ยเวลาที่เราเก็บตังค์เนี่ยเข้าไปในร้านใช่ไหมเพื่อนๆที่ยังไม่เคยไปทานก็ทานต้องคงมาเล่าให้ฟังต่อนะถ้าเพื่อนๆที่เคยไปทานคงรู้แล้วว่าเวลาเนี่ยที่เขามาเก็บตังค์เนี่ยพนักงานก็จะมีปิ๊ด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 ไอเสียงปิ๊ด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 ที่ว่าที่เราเก็บตังค์ให้ไปจ่ายตังค์ได้วะมันไม่ใช่มีให้เราเก็บตังค์อย่างเดียวนะเขามีชิป อยู่ข้างหลัง เพื่อให้รู้ว่าทุกจานเนี่ยเป็น Data เพื่อให้เราได้รู้ว่าตอนนี้เขามีเชฟที่เป็น machine เนี่ยที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จเชฟปุ๊บปับปุ๊บปับใช้มือปั้นนะแต่ตอนนี้เขาใช้เครื่องปั้นเครื่องปั้นหนึ่งเครื่องเนี่ย เขาสามารถที่จะทำซูชิได้ สามพันหกร้อย ชิ้นต่อชั่วโมงนะที่มีความอุ่นพอที่จะมาถึงเราสามนาทีหลังจากวินเนี่ยอันนี้คือ breakthrough การใช้กำลังคนเลยนะใช้เครื่อง สามพัน ชิ้นต่อชั่วโมงแล้วเราก็ท็อปด้วย ปลาที่เราชื่นชอบนะวิ่งมาหาเราใช้เวลาสามนาที เสร็จแล้วเนี่ยไอชิปที่ว่าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าหลังจากออกจากสายพานเนี่ยของแต่ละอย่างเนี่ยที่เราชื่นชอบเนี่ยทูน่าแซลมอนหอยเม่นอาวาบิหอยเชลล์หรือแบบว่าทูน่า spread เนี่ยที่มาถึงเราเนี่ย อะไรที่มันมีคนหยิบอะไรที่คนไม่หยิบเราจะได้สามารถเอามา Sushiro เนี่ยเขาจะเอามา analyze ได้ว่าอ๋ออันนี้เนี่ยมันขายดีนะถ้ามันขายดีเนี่ยเขาจะได้เอามาให้วิ่งสายพานต่ออะไรที่ขายดียิ่งขึ้นต่อไปเนี่ยเขาจะได้สามารถเอามาเป็นสต็อกทำให้รู้ว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรให้วิ่งบนสายพาน เพราะว่าปรัชญาความเชื่อเขาบอกว่าให้ทุกคนได้ทานของดีของสดของใหม่ ถ้าเขาทำออกมาแล้วเนี่ยแล้วมันวิ่งไปเนี่ยกี่พันรอบนะสามร้อยสี่สิบเมตรเนี่ยหรือประมาณสี่สิบนาทีเนี่ยเขาจะเก็บนะ เพราะถือว่าซูชิเนี่ยไม่ใช่ของที่ใหม่น่าทานเขาเก็บเข้าไปแล้วของใหม่ใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นชิปที่ว่าเนี่ยทำให้ Sushiro ได้รู้ว่าเขาจะต้องสต็อกสินค้าอย่างไรเขาจะต้องทำซูชิหน้าไหนออกมาถึงจะถูกใจเราและคุณภาพของสินค้าเขาเป็นอย่างไรอันนี้คือเบื้องหลังนะนี่อย่าลืมนะสาขาเดียวต่อแถวกันประมาณร้อยกว่าคิวเนี่ยเมืองไทยมีสามสิบสามสาขาและกำลังจะขยายเพิ่มขึ้นและนี่แหละครับ การที่ได้เห็นคิวต่อของ Sushiro ที่ต่อคิวเป็นร้อยชั่วโมงเนี่ยเลยทำให้กลับมารู้ว่าเฮ้ย อะไรที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้เราขายดีผมสรุปได้เลยว่าน่าจะเป็นการที่ปรัชญาความเชื่อเขาแหละที่ทำให้ไอซูชิเนี่ยที่คำหนึ่งหลายร้อยเนี่ยเขามาขายคำหนึ่งในหลักสิบหรือร้อยต้นๆที่เราได้ทานเนี่ยแล้วทำให้รู้ว่าได้มานั่งบริการดีๆมีสายพานวัตถุดิบดีๆราคาที่จับต้องได้เนี่ยเขามีเบื้องลึกเบื้องหลังเขามีรากฐานมาสี่สิบกว่าปีเขามีปรัชญาความเชื่อแล้วไม่ขายดีในเมืองไทยเขาพิสูจน์มาแล้วว่าขายดีอันดับต้นๆของโลกขายดีที่สุดในญี่ปุ่นขยายสาขาไปหลายที่ในโลกเอามาปรับใช้กับที่ของเราได้ว่า ถ้าเรามีเป้าหมายที่อยากให้ของของเราเนี่ยมันขยายไปให้มากที่สุด ให้คนได้ชิมของดีที่สุด ในราคาที่ดีที่สุด ไปแบบเลี่ยๆเนี่ยก็อาจทำให้ธุรกิจของพวกเราเนี่ยก้าวสู่หลักล้าน สู่หลักร้อยล้าน ไปหลักพันล้าน และหมื่นล้านเหมือน Sushiro ครับ แล้ววันนี้ฮะก็คือเรื่องราวของซูชิคำเล็กๆนี่แหละ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายสิบปี เป็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่น เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย นี่แหละคือคำที่ผ่านการคิดมาเป็นธุรกิจหมื่นล้านอย่าง Sushiro ในวันนี้ครับ